ดาวพระเกตุนะคะ โคจรย้าย สิบเก้า กรกฎาคมสำหรับชาวกุมนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนใดนะคะ ส่งผลอย่างไรในช่วงเกือบ สอง เดือนจากนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์แบบไทยๆ ฝากกดติดตามนะคะ ดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวที่โคจรเข้าสู่ภพเรือนใดนะคะ ไปกระตุ้นเรื่องราวภพเรือนนั้นๆให้โดดเด่นขึ้นมานะคะ สำหรับในรอบนี้นะคะ เข้าสู่ภพเรือนปุตตะของชาวกุมนะก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ เรื่องโปรเจกต์โครงการความหวังหรือไอเดียใหม่ๆ นอกจากนี้เป็นช่วงที่ชาวกุมนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งขันนะ ไม่ว่าจะเป็นการประมูลแย่งชิงสอบนะคะ พิจารณาต่างๆนะ เนื่องจากเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการแย่งชิงแข่งขันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับโชคดีโชคเฮงด้วย ดังนั้นดาวพระเกตุก็กระตุ้นเรื่องราวเหล่านี้กับชาวกุมในช่วงดังกล่าวนะคะ สำหรับในจังหวะนี้นะคะ ดาวพระเกตุสัมพันธ์กับดาวการเงินและลาภผลของชาวกุมนะ ถือว่าจะมีจังหวะเรื่องเงินเงินทองทองที่มาไวไปไวได้ บางท่านจะเป็นช่วงที่หาเงินจากเรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ออกแบบต่างๆให้โดดเด่นนะ หรือไอเดียความคิดแปลกแหวกแนวช่วงนี้มันใช้หาเงินหากินได้ เป็นช่วงที่ชาวกุมนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยเยอะขึ้น บางครั้งหมายถึงชีวิตเกี่ยวข้องกับลูกๆหลานๆบริวารนะคะ มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ หรือว่าหมายถึงเรื่องของคนต่างวัยในเชิงการงานทีมงานกลุ่มก็ได้ เรียกว่าชีวิตก็จะสัมพันธ์กับคนกลุ่มเหล่านี้ หรือแวดวงเด็กเยาวชนนะ หากทำงานทำการก็เป็นได้นะคะ เป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุนะคะ กระตุ้นให้เรื่องเชิงความคิดของชาวกุมก็จะมีเยอะเป็นพิเศษด้วย มีเป้าหมายนะคะ อยากหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะ บางท่านก่อเกิดงานอดิเรกความสนใจใหม่ๆ เรียนรู้เรื่องราวที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าเป็นจังหวะดีๆเชิงการงานงานอดิเรกความสนใจรวมทั้งหมายถึงรายได้เสริมนะคะ หรือสิ่งที่ทำนอกเหนือจากการงานประจำนะนะ ช่วงนี้ชาวกุมก็อาจจะมีลู่ทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ดาวหลายๆดวงช่วงนี้นะคะ ก็ไปสัมพันธ์กับชาวกุมนะในภพเรือนปุตตะนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงที่เรื่องราวความหวังก็มีมานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องช่องทางต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องความคิดของเรานะที่มุ่งไปทางสิ่งใหม่ๆนะ เรียนรู้อะไรที่แปลกใหม่ไม่เคยทำนะ ชีวิตก็จะมีรูปแบบของความอยากเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าพัฒนาต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ ก็อยู่ในภพเรือนนี้ด้วยนะ ถือว่าดาวศุกร์จะเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องความก้าวหน้าชาวกุมนะคะ จึงมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้สนับสนุนได้นะ เช่นผู้หลักผู้ใหญ่เชิงการงานนะคะ ก็ยังมีบางส่วนนะที่ให้ความเกื้อหนุนดีนะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องกับการหาเงินนะ โดยการเกี่ยวข้องกับพวกบ้านรถที่ดินสถานที่อาคารหน้าร้านนะ เรียกว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นจังหวะเก็บเกี่ยวเนื่องจากเป็นความสัมพันธ์ของดาวศุกร์และดาวพฤหัสนะคะ ที่เป็นไปในเชิงบวกนะ ดังนั้นชาวกุมก็จะมีโอกาสได้ รับผลนะคะจากเรื่องบ้านรถที่ดินนะหรือช่วงนี้ก็หากินเกาะติดอยู่กับแวดวงเหล่านี้ได้นะคะ สำหรับในช่วงเดียวกันนะคะดาวอาทิตย์ก็โคจรเป็นมหาจักรในภพอรินะถือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะทำให้การก่อเกิดเรื่องราวใหม่ๆนะคะความหวังของชาวกุมก็ต้องมีความเพียรพยายามมากขึ้นนะเนื่องจากดาวที่มีกำลังโลดโผนไม่ธรรมดานะคะก็ไปอยู่ในภพเรือนปัญหาอุปสรรคช่วงนี้บางครั้งก็จะอาจเจอคนเหนื่อยๆนะหรือว่ามีปัญหาการติดต่อการงานแปลกๆได้โดยเฉพาะมันมาจากเรื่องคนที่เราไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะบางครั้งเป็นคนเรื่องมากจุกจิกมียศศักดิ์ตำแหน่งนะคะหรือว่าการเข้าสังคมที่เป็นทางการก่อเกิดเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยการวางตัวต่างๆได้ เป็นจังหวะที่เรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะคะเป็นอุปสรรคคือมันเหนื่อยนะกว่าจะทำสำเร็จหรือประสานงานผ่านพ้นนะคะทำให้ชาวกลุ่มถือว่าดาวกลุ่มหนึ่งไปอยู่ในเรื่องดีๆในขณะที่ดาวกำลังแรงก็จะอยู่ในภพเรือนปัญหาอุปสรรคนะคะสำหรับในมุมมองเชิงความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้เป็นได้กับชาวกลุ่มนะที่เราจะมีความสุขเกิดขึ้นในเรื่องการคบหาใหม่ๆนะคะช่วงนี้บางครั้งก็จะไปมีความสุขกับคนต่างวัยนะคะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีจิตใจผูกพันกับลูกๆหลานๆสัตว์เลี้ยงบริวารก็ได้นะหรือแม้แต่ชาวกลุ่มนะคะจะก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆในเชิงการคบหาไม่ว่าจะเป็นการงานก็ได้หรือจะเป็นการคบหาเชิงความสัมพันธ์ระยะยาวก็เป็นได้เนื่องจากช่วงนี้ดาวเสน่ห์นิยมไปอยู่ในภพเรือนคนต่างวัยนะทำให้ชาวกลุ่มจะดึงดูดคนประเภทนี้เข้ามาเป็นพิเศษนะคะบางครั้งก็หมายถึงคนชอบปรึกษาหารือนะคะคบหาใครช่วงนี้มาพร้อมกับภาระส่งเสีย ก่อเกิดภาระเชิงการเงินนะคะสนับสนุนทุนทรัพย์กับใครบางคนอยู่ก็เป็นได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาววินาศก็อยู่ในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะดาวอังคารโคจรย้ายประมาณท้ายๆเดือนนะคะดาวอังคารจะเกี่ยวข้องกับชาวกุมเพราะเป็นดาวตัวแทนเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมในการย้ายท้ายๆเดือนนี้นะคะก็จะไปเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูนะคะถือว่ามันจะก่อเกิดอุปสรรคเชิงการงานได้นะไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเชิงการงานนะคะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทีมนะหรือช่วงนี้การทำงานกลุ่มทีมถือว่าก็เหนื่อยขึ้นด้วยนะเนื่องจากในช่วงท้ายเดือนก็ถือว่าจะมีดาวมหาจักรเพิ่มขึ้นอีกดวงกลายเป็นสองดวงนะคะ เป็นความหมายการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานได้นะคะก็มีเหตุปัจจัยควบคุมไม่ได้บางทีก็กฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ๆมาพร้อมกับการปรับตัวนะคะเป็นช่วงที่เรื่องงานการก็จะเป็นศัตรูกับดาวเสาร์นะเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะดังนั้นมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะเป็นเรื่องราวสลับซับซ้อนนะเชิงการงานเชิงกลุ่มทีมเพื่อนร่วมงานต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอย่างไรก็ตามก็จะเป็นอยู่สักระยะหนึ่งเนื่องจากช่วงนี้ดาวเสาร์กำลังเดินถอยหลังอยู่นะเรียกว่าดาวเสาร์เมื่อโคจรถอยก็จะไปเจอกับราหูที่ทับลัคนาชาวกุมอยู่ก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะดังนั้นอุปสรรคต่างๆความเหน็ดเหนื่อยหรือเรื่องยากๆนะคะมันก็จะดีขึ้นประมาณช่วง สิงหาคมนะเนื่องจากดาวเสาร์จะถอยออกจากภพเรือนการเงินเรียกว่าหลบไปนะคะไปอยู่กับการทับลัคนาเป็นคู่มิตรใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองเรียกว่าดวงชะตาของชาวกุมนะคะก็มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะคะมีปัจจัยบีบคั้นนะให้เราเนี่ยต้องลุกขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆได้หรือการเปลี่ยนแปลงที่เราควบคุมไม่ได้ก็มาทำให้ชาวกุมต้องปรับเปลี่ยนเยอะนะคะอย่างไรก็ตามก็ก่อเกิดผลดีเป็นคู่มิตรใหญ่เกี่ยวข้องกับเงินก้อนหรือชีวิตเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันใหญ่มันเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะในช่วงสิงหาคมโดยดาวเสาร์จะไปทับลัคนาชาวกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะถือว่าจะอยู่ถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะที่โคจรย้าย สิบเก้า กรกฎาคมถือว่ามาให้คุณประโยชน์นะคะมากระตุ้นความโชคดีบางทีเหมือนจะเหนื่อยๆนะคะหรือว่ายากๆก็ผ่านพ้นได้นะคะหรือกระตุ้นเรื่องไอเดียความคิดเวลาตีบตันหรือคิดไม่ออกบางทีก็จะมีความคิดแหวกแนวนะคะแปลกใหม่ขึ้นมาหรือไอเดียในเชิงการสร้างสรรค์แก้ไขปัญหาก็มีได้ดังนั้นจังหวะฟลุกฟลุกเฮงเฮงเชิงหาเงินนะคะเงินแปลกๆเงินไม่คาดคิดเงินที่หามาโดยง่ายจากเรื่องการพูดจาการขายไอเดียก็มีปะปนด้วยนะเรียกว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีทั้งเรื่องดีๆนะคะเรื่องที่มาไวไปไวและเรื่องแก้ไขปัญหามาพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ สำหรับมาตรฐานมหาจักรนะคะก็พยายามลงมือทำด้วยตัวเองนะคะไหว้วานใครมักไม่ค่อยได้เรื่องนะในช่วงนี้หยิบจับแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองคิดอ่านต่างๆนะคะโดยดาวมหาจักรก็จะส่งผลกับเรื่องของความบุกบั่นฝ่าฟันนะแล้วได้ผลดีในภายหลังนะคะเรียกว่ามันเป็นความหมายของดวงดาวนะที่ตำราเขากำหนดไว้นะคะดวงดาวมหาจักรเนี่ยก็จะส่งผลดีกับผู้ที่เหน็ดเหนื่อยนะคะลงมือลงแรงนะหรือผลสำเร็จที่ตามมาก็โลดผลไม่ธรรมดาตามกำลังดวงดาวด้วยนะคะก็ขอให้ชาวกุมภ์นะคะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้ในช่วงนี้ได้หยิบจับรับเงินจากความเหน็ดเหนื่อยให้คุ้มค่านะคะนอกจากนี้สิ่งใดที่หวังที่ตั้งใจนะคะก็มีแนวโน้มรออยู่ข้างหน้าไกลนี้นะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ